ไปพี่น้องบ่าวม็อบพาเลาะเบิ่งในธงนะครับ
คืนนี้ต้องย้ายรถทางนู้นไง
ลงธงแล้วนะครับพี่น้อง กระจายกันอยู่นะบุญ อยู่ในป่าฟังทางนู้นก็มีนะครับพี่น้อง
ได้ครับ ไม่ได้มาเพราะหัวก็
อันนี้ก็เริ่มข้ามถนนนะครับพี่น้อง ไปกินฟังทางนี้นะครับ
เนี่ยมันไม่ไปได้เลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ก็อยู่ที่ฝูงวัวของ ผู้ใหญ่จุฬานะครับพี่น้อง อยู่ตลาดปลานะครับอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับโทรติดต่อ พ่อผู้ใหญ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวม็อบขึ้นเบอร์ให้นะครับ โตแบ่งกับมีนะครับพี่น้อง แต่ว่าต้องมาคุยเอานะครับ โอ้รองเท้าบูท กัดนะครับพี่น้อง กัดเท้านะครับเกือบไหมนะครับ นี่นะพี่น้อง เต็มน้ำเต็มหน้านะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องโอ้สะอ่อนนะครับ โอ้ ลมนะครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ สะออนนะครับ กำลังข้ามทางมานะพี่น้อง ผู้ใดสนใจครีมส่วนเขาว่านะครับลูกประโคนะครับติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับพี่น้อง คนหนึ่งให้ได้10 ตัวนะครับอายุที่เหมาะสมกับ3 มือฮอด45 มือนะครับเบิ่งตามความแข็งแรงนะครับ ขวดละ220 บาทนะครับเงินโอน เก็บปลายทางกับ240 บาทนะครับ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้อง คาโวหมกพัวออนนะครับพี่น้อง ขวดละ100นะครับขวดหนึ่ง ขนาด30 มิลลิลิตรนะครับพี่น้องใส่ได้กับน้ำหนักงัว300 กิโลนะครับงัวควายแพะแกะใส่ได้เบิดนะครับพี่น้อง คันจังซี่ก็น่าจะประมาณ200กว่านะครับก็ใส่ขวดหนึ่งได้นะพี่น้องเกินบ่มีปัญหานะครับงัวท้องก็ใส่ได้นะครับ นี่คันแม่ใส่นี่ก็ใส่ขวดหนึ่งต่อโตนะครับพี่น้อง ขวดละ100นะครับพี่น้อง เทลาดหลังนะครับบ่ได้เสียค่าเข็มค่าสลิงนะครับ ถ้าเป็นงัวน้อยนะครับ 3-4 เดือนกับขวดหนึ่งใส่ได้2ตัวนะครับกระตกขวดละกระตกตัวละ50 บาทหนึ่งนะครับพี่น้อง คันว่า แม่ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่กับ450 โล500 โลกับตีไปประมาณขวดหนึ่งกับเครื่องขวดนะครับพี่น้อง ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับพี่น้อง เห็บเหาเหลือบไล่นะครับ กาเกลื่อนนะครับพี่น้อง ขวดละ100นะครับ10 ขวดแถมหนึ่งนะครับ10 ขวดส่งฟรีนะครับขั้นเก็บเงินปลายทางกะ บวกอีก50 บาทนะครับพี่น้อง ว่ากระจายกันมานะพี่น้อง ยางน้ำกับโอ้ยางบ่ไหวนะพี่น้อง ปรุงนี่ประมาณ700ตัวนะพี่น้องเลี้ยงกัน4คนนะครับ ว่าก็จะเป็นว่าไทยกลางไทยใหญ่นะครับพี่น้องลูกผสมบามันนะครับ F1 F2 F3 นะครับขั้นเทียบเป็น F นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศนะพี่น้องมามอบให้เบิ้งนะครับ โดนๆมาเที่ยนึงนะพี่น้องสะออนบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะพี่น้อง <laughs> เบิ้งนี่นะครับพี่น้อง ฝนตกนะครับเละ โอ้เดี๋ยวผมให้เบิ้งตัวนี้นะพี่น้องเท่าโบสนะครับ สวยเลยนะครับเป็นงัวสาวนะครับ นี่นะครับพี่น้อง แดงๆก็มีนะครับพี่น้อง คลิปบ่าวม็อบสิท้ายเป็นตอนๆนะครับพี่น้องแล้วก็ แยกเป็น บางประเภทนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบางคนเข้ามาเบิ่งคลิป3คลิป4อาจสิบ่รู้ที่ไปที่มาของผู้ใด อยู่ใดนะครับพี่น้อง บ่าวม็อบก็บ่ได้บอกไว้ทุกคลิปนะครับ ก็ลองย้อนๆเบิ่งนะครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคืออีสานบ้านเฮานะครับ โอ้สะอ่อนนะพี่น้อง งัว700กว่าตัวนะพี่น้องไล่เลี้ยง บ่มีคอกบ่มีที่อยู่คอกบ่มีหลังคา ย้ายเลี้ยงตลอดนะครับข้ามจังหวัดข้ามอำเภอนะครับ งัวเพิ่นก็บ่ถือว่าจ่อยนะพี่น้องนี่ จังซี่ก็เลี้ยงลูกนะครับนี่ก็เลย ส้มแดแต่บ่ได้ถือว่ากับจ่อยนะครับ ขึ้นถนนนะครับพี่น้อง ย่างแล้วก็กินไปเรื่อยนะครับ มาตั้งแต่เช้านะพี่น้องตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับ ออกเดินทางตี 4กว่ามาฮอด 7:40นะครับ ระยะทางไปกลับก็ประมาณ400กิโลนะครับพี่น้อง มีผู้ใด <laughs> ถ่ายคลิปเดินทางไกลคือผมบ่นะครับพี่น้อง บ่มีค่าจ้างนะครับบ่มี มาถ่าย ฟรีนะครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศถ่ายหยังนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาย่างตามก้นไปนะพี่น้อง โอ้สะอ่อนนะครับพูดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งคืนก่อนเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งนะพี่น้อง ตอนนี้เกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้องพื้นที่มันหลายนะครับก็เลี้ยงหน่อยคนได้นะครับปกติก็เลี้ยง 7-8 คนนะครับฝูงนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่มีเขามีของคนนะครับพี่น้องอยู่แถวนี้นะครับ คันเอาควายมาเลี้ยงคือสิคักนะครับพี่น้องนี่ น้ำบางสิคือสิโอ้ย สะอ่อนนะครับ อู้นนะครับพี่น้องเต็มทงเลย ขาวเต็มทงนะครับ นี่ก็พากันย่างไปเรื่อยนะพี่น้อง พัฒนาซ้ำที่เจ้าของมีนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปตามกระแสบ่ต้องไปตาม ผู้อื่นนะครับพี่น้อง หาจุดยืนเจ้าของให้มันได้นะครับว่าสิเลี้ยง แบบใดนะครับ การเลี้ยงงัวที่มีอยู่3ข้อหลักๆนะครับพี่น้อง ข้อแรกคือ ลงทุนลงแฮง คนเลี้ยงงัวนะครับ ลงแฮงกับลงทุนนะครับ ความหมายก็คือ เริ่มต้นใหม่นะพี่น้อง ก็คือ ซื้อเขามาเลี้ยงนะครับเฮาก็ ใส่แฮงเลี้ยง ใส่ทุนเลี้ยงนะครับพี่น้อง อดทนนะครับ ข้อที่2นะครับงัวเลี้ยงงัวนะครับก็หมายความว่า เงินที่ ขายงัวไปนะครับงัวเริ่มขายได้แล้วนะครับแต่บ่ทันได้เป็นค่าแฮงเฮา ใส่ได้เพียงแค่ว่าขายงัวมาเลี้ยงงัวนะครับ ซื้อ ยาซื้อ ฟางนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของงัวนะครับ คือเฮาบ่ได้ควักทุนเฮาเพิ่มแล้วนะครับ ข้อ3นะครับคืองัวเลี้ยงคนนะครับ งัวเลี้ยงคนก็หมายความว่า ขายงัวนะครับ เลี้ยงงัวได้แล้วแล้วก็เหลือเลี้ยงคนอีกนะครับนี่คือ เต็มที่3ปีนะครับพี่น้อง งัวสิเลี้ยงคนนะครับอดทนเอานะพี่น้องแต่ขั้นคนที่เก่งเบิ่งงัวขาดเบิ่งงัวเป็นนะครับ กะแค่2ปีก็สามารถ งัวเลี้ยงคนได้นะครับบางคนอาจจะเลี้ยง1ปีงัวเลี้ยงงัวได้นะครับพี่น้อง อยู่ที่การเบิ่งงัวนะครับประสบการณ์นะครับถือว่าเรื่องสำคัญนะครับ ก่อนอื่นถ้าก็ต้องเบิ่งงัวให้ออกนะครับเกียรติงัวนะครับตำหนิงัวนะครับ อนาคตงัวนะครับโตมาที่ใหญ่ส่ำใดสูงสุดส่ำใดนะครับ แนวทางการเลี้ยงนะครับพี่น้อง กันย่างนะพูด ตัวที่อยู่ในน้ำก็อยู่ในน้ำครับตัวย่างกันย่างไปสินะพี่น้อง จ่าฝูงนะพี่น้อง <laughs> จ่าฝูงกันย่างอย่างเดียวนะครับผ้าย่างอย่างเดียวนะครับ จนสุดใครสิไปหาเลาะกินนะครับ การดูแลกับเฮ็ดวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับพี่น้อง ปีละ2ครั้งนะครับ6เดือน เฮ็ดเที่ยนึงนะครับ ถ่ายแบบจุใจเลยนะครับพี่น้อง เอาแบบคักๆเลยนะครับมื้อนี้ เที่ยงให้กลับนะครับ ก็บ่ให้ข้ามไปฟังพุ่นนะครับ ฟังพุ่นก็เป็นอีกฝูงหนึ่งนะพี่น้องแบ่งฟังกันเลี้ยงนะครับ โอ้เกือบกัดแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับพี่น้อง ไปไป ไป ตัดแบงหุ่นครับ บางอย่างมากนะพุ่นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องโอ้สะอ่อน ไปไป700กว่าตัวนะพี่น้องทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ตัวแม่งัวก็สิ300-400นะพี่น้อง บ่รวมงัวสาวงัวน้อยนะครับ ใส่พอคุ้มฝูง5ตัวนะครับพี่น้องเป็นงัวเท่าโบดนะครับ มีงัวแดงตัวหนึ่งนะพี่น้อง ไปเลยครับ
เพชร จอดไปอ่ะ พี่ ไปเช็ค
ครึ้มนะครับยังครึ้มฝนนะครับพี่น้อง
ไปอ่ะ
ภาพก็ที่บ่ชัดแน่นะครับพี่น้องมันครึ้มนะครับ
ตัวทางเนี้ยเท้าเขาน่ะ ถ้านั่งต้องใช้เมื่อตอนเนี่ย มาเที่ยว
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะผม เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้เบิ้งนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องพอคุ้มฝูงมาแล้วนะครับ
เนี่ยน้ำขึ้นมาแล้วพี่เนี่ย
โอ้ขึ้นมาไวนะครับเนี่ย
ครับเมื่อเช้าพี่มาไม่มีเลย
ใช่ครับ น้ำขึ้นมาแล้วนะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้าผมขี่ไก่มาบ่มีน้ำนะครับ
ครับไม่มีเลย
ไปนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สดให้เบิ้งนะพี่น้อง